สิเห็นแดดแล้วเว้ย อืม แดดอีกจักมื้อนี้มื้ออื่น บ่มีฝนมาผ่านี่ก็ เป็นตาย่างแหน่อยู่ดอก ในวัด จื้นหลายปีนี้ โอ้ นกกด นกหนีหนาวมาจากประเทศนอก กา ลงลุยกินเขียด ในป่าในนี่ จนบางตาเขียด กบน้อย เขียดโม้ ลางมื้อฝนตกแล้วใหม่ใหม่เราย่างออกมานี่ เต้น สวนหน้าสวนหลังเดะเขียด น้ำมันเจี่ยในป่าไปทั่ว นกกายืนโจโกเจเคอยู่ จอบกินเขียด ระบบธรรมชาติ มันสร้างสรรพสัตว์ หากินเพื่อให้ตนเองอยู่รอดนั่นนะ บ่ต่างจากคนดอก จั่งว่าบ่มีผู้ใดเกิดมาเป็นอาหารกันดอก แต่ว่าคนเพิ่นเพิ่นปากมื่นเว้าเป็นนั่นนะ บ่เป็นหยังดอก ฆ่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาเป็นอาหารคน ดีซะอีกมันสิได้บุญพร้อมพู้นติเพิ่นว่า <laughs> เว้าเข้าข้างเจ้าของเบิด มันบ่มีผู้ใดเกิดมาเป็นอาหารกันแหล้ว แต่ละคน แต่ละสัตว์ประเภทใดก็ตาม มีความรักเสมอกัน คือรักชีวิตเจ้าของนั่นนะ แต่ว่าธรรมชาติมันเกิดเฮ็ดให้คน เฮ็ดให้สัตว์ทุกชนิดทุกประเภท ต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อให้ตนเองอยู่รอดนั่นนะ กินกันติบาด เห็นทั้งประเทศแอฟริกาพู้นบ่ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิสูญพันธุ์แล้วล่ะ คนเมืองเข้าไปใกล้ นำกางเกงไปให้ นำอันนี้ไปให้ พวกนี้ ยังอยู่พันกว่าชีวิตเท่านั้นมั้ง ออกล่าสัตว์ เห็นได้รู้ๆก็แม่นพวกลิง พวกหมูป่าเนี่ย ได้แล้วต้องเอามากินร่วมกันเด้ ต้ม ลิงมันตัวใหญ่ พอมันกายออกนอกกระทะก็ยังบ่ทันสุกอยู่ กัดกินโลดน่ะ นั่งร่วมกัน กัดกิน โอ้ แขวมันคือดีแท้วะ <laughs> แขวมันคือดีแท้วะ กัดดึง กินต้มลิงกันติ ลิงน้อยๆ จับขึ้นมากัดไปมันแห่น ต้มเล็กน้อยเอาโลดเนาะ ลอกหนังออกมันก็มาเฮ็ดเป็นเสื่อ ตากแดด เฮ็ดเป็นเสื่อ กินบ่เบิด ไม้ตอกติดต้นไม้ไว้ผึ่งแดดไว้ หามาก็มาเฮ็ดกิน ร่วม ร่วมกันน่ะเด้ บ่ได้แบ่งไปหม้องหั้นหม้องนี้ยาก เห็นกินเต่า เอาไปเผา พาลูกจกกินเต่า เห็นบ่ คนก็เริ่มพัฒนาขึ้นมา เมื่อคนเมืองเข้าไปใกล้แล้ว นำอาหารที่มันสะอาด นำอาหารที่มันดีไปให้กินอยู่เรื่อย ก็เกิดติดใจในรสชาติ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม การอยู่การกินก็เริ่มพัฒนาขึ้นมา คือต่างจังหวัดบ้านนอกชนบทเฮาเนี่ย แต่กี้ก็ต้มปลา แกงปลา ป่นปลา ปิ้งปลา มันบ้านเมืองลูกเต้าเจริญใหญ่เติบโตขึ้นมาออกทำงานต่างจังหวัด ต่างบ้านต่างถิ่นได้ ได้ไปกินผัด กินแกงส้ม กินแกงเผ็ด จำรสชาติมันมาได้ ได้สูตรมากลับมาบ้านมาเฮ็ด มาเฮ็ดแล้วก็ยังติดใจผู้นี้ก็จำสูตรไปเฮ็ดคุมื้อนี้ อาหารนำต่างจังหวัดชนบทกับส่ำอาหารในเมือง ส่ำอาหารเหลาพุ่นน่ะ พวกเขาเฮ็ดดีๆนะ <coughs> มันผสมผสานกันไปประเพณีการกิน สัมเพอโลโก ผสมผสานกันไป จักมันเกิดขึ้นตอนใดก็บ่รู้จัก แต่ว่าคุมื้อบ้านเราแทบสิบ่มีอาหารกับพื้นบ้านกินนะนะ แม้แต่เครื่องเทศใส่ลาบใส่ต้มก็บ่แม่นของหาได้ตามธรรมชาตินะ แต่ก่อนเครื่องเทศใส่ต้ม มดแดงอยู่หั่ง ผักขิงไข่ ข่า ใบมะกรูดก็แล้วแล้วนะ คุมื้อนี้ก็มีใหม่มีเครื่องปรุงเครื่องเทศมาจากในห้างในหยังพู้นน่ะบาด บ่มีก็บ่แซ่บเพิ่นว่า อืม เปลี่ยนไป ส้มตำก็หายไปบาด คุมื้อนี้ ส้มตำก็บ่มี มีแต่ตำป่า ตำซั่ว ตำมั่ว ตำทะเลไป <laughs> ส้มตำดั้งเดิมก็หายไป ตำเป็นเบิดคุอย่าง บ่มีว่าสิตำบ่เป็น ตำข้าวปุ้น ตำมาม่า หนักเข้าไปกว่านั้น ตำไส้ ตำปอด ตำพุงก็มีบาด <laughs> เออ จักสิว่าจั่งใด มันเปลี่ยนไปเบิดนั่นนะ อาหารการกินมันก็เปลี่ยนไป สัตว์สาวาสิ่งก็เปลี่ยนไปคือกัน เปลี่ยนอาหารการกินไปคือกัน แต่ก่อนหมาเจ้าของพาไปทุ่งไร่ทุ่งนา ไล่หนูไล่กะปอม เบิดมื้อ บ่ายมาเอามาเฮ็ดกิน โยนข้าวส่ำกำปั้นให้ ปั๊บ คาบปั๊บ แล่นไปกินอิ่มล่ะ หมา คุมื้อนี้หมากินบ่ได้แบบนั้น แมวกินบ่ได้แบบนั้น แต่ก่อนเอาน้ำก้นหม้อนึ่งชงให้กินก็กินนะแมว น้ำต้มป่น คุมื้อกินบ่ได้ สิว่าหยังแต่คน หมา แมว กินกระดูกบ่ได้ เขาบ่ให้กินกระดูก แมวเขาก็บ่ให้กินกระดูก หมาเขาก็บ่ให้กินกระดูก ไปไสก็บ่ได้ย่าง เอาใส่กระเป๋าห้อยหลังซอกโลด แมวก็ดี หมาก็ตามนะ ห้อยมีกระเป๋าขาย เป็นแฟชั่น โก้หรูไปเลยก็มี อวดกันเรื่องม่วนมื้อนี้ มันอยู่ผู้เดียวบ่ได้ตั่ว คนเนี่ย มันต้องหาแนวมา ก็เลยเปลี่ยนแปลงไปเบิดนะ บาดกินดีหลายปาน โอ้ย มีโตอืดสืดอีดสีดมาบาดนี้ ว่าแม่นถังขี้โล้ บ่ต่างจากคนของกินมันหลาย ผู้เฒ่าลูกเต้าคิดเห็นคุณ ทำงานได้เงินได้หยังซื้ออาหารเสริมซื้อโน่นซื้อนี่ฝากมาให้แม่กินมีอาหารเสริมกินโน่นนั่นนี่ พุธพฤหัสมาก็จุ๊มจ๊ะจุ๊มจ๊ะมีแต่ผู้อ้วนๆไปหาหมอหมอนัด ไผก็ว่าน้ำตาลหลายน้ำตาลหลาย น้ำตาลหลายมันก็ดีตัวคือบ่ตั้งโรงงานน้ำตาลโลดว่าซั่นดอก <laughs> เออ ไปจดทะเบียนเฮ็ดโรงงานผลิตน้ำตาลเป็นหยัง แพ็คถุงแพ็คถุงขายโลดเป็นหยังว่าซั่นดอก โรคภัยไข้เจ็บมันก็มานำอาหารการกินนี่ก็หลายอยู่เด้พระพุทธเจ้าเพิ่นอยากให้เราพิจารณาการกินให้ตกแตก อืม หมาบาด คุมื้อนี้แต่ก่อนหมากินข้าวเหนียวปั้นเดียวนั่นปั๊บโยนให้นี่ ห่าง ห้าเมตรนี่โยนข้าวเหนียวให้นี่ คาบปั๊บเปิด แล่นไปกินอยู่หม้องใหม่บาด มีแต่ตัวหุ่นดีๆบาดมีสวดมีทรง มีก้นมีแอวว่าซั่นซะ แล่นนำก้นเจ้าของได้เบิดมื้อ มีกำลังแข็งแรงนะ หมาคุมื้อแมวคุมื้อบ่มีกำลังหากินเองบ่เป็น ถ้ากินแต่นำเจ้าของนะ นั่นเห็นบ่นะ โอ้ ค้ำเอิกกันเลยเว้ย <laughs> กินสนุกสุขสำบาย กินแล้วก็มาหาก มาขี้ไอ้คนเมียดนะ สัมเพอโลโกอาหารการกินประเพณีการกินมันเปลี่ยนแปลงไป เฮาก็ยังสิมาถือคติเก่าอยู่บ่ทิ้งบ่ปะ อิหยังมันเปลี่ยนให้เบิดก็บ่ยอมปรับตัวเปลี่ยนไปนำนะ เหมือนกับกฐินมันก็เปลี่ยนไปคุมื้อ ผู้ที่ทรงได้ มั่นคงมีศรัทธา รักษาข้อวัตรปฏิบัติไว้เจ้าอาวาสประธานสงฆ์มันจิตใจเข้มแข็งหลายเติบได้ <laughs> เห็นแห่หลายเห็นแห่ หลายวัดล่ะ แห่เครื่องพิณกลองยาวอ้อมศาลา อยู่ไกลครูอาจารย์แหน่เพิ่น ญาติโยมเพิ่นบัดถ่ายคลิปโพสต์มาทีละบัดห้วย ซึมซับเข้าไปเบิด บ่มีแนวสิ บ่เอาธรรมะข้อวัตรปฏิบัติปลูกศรัทธาญาติโยมให้เข้ามาวัดเด้ เอาปีเอาของดึงเอาศรัทธาญาติโยมมาแห่เฮ็ดนำโยมเขาเพิ่นว่า มันยามบวชเพิ่นบวชนำพระพุทธเจ้า เป็นอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดนำโยมเขาเพิ่นว่า <laughs> เห็นแห่หลายวัด พู้นอยู่ทางสะเซิงเซาเพิ่นก็แห่อ้อมศาลา อยู่ทางอุดรเพิ่นก็แห่อ้อมศาลา ห่วยวะ มีอยู่มีกินอยู่คู่มื้อนี่คนทั้งหลายรู้จักแซงซ้อก็ญ้อนเฮามาศึกษาข้อวัตร นำ ครูบาอาจารย์สายสาขาวัดหนองประโพงตั่ว คนเขาจั่งได้รู้ ได้เห็นรู้จักเฮา เฮาก็ยังอยู่มั่นคง ในเพศของสมณะหลายปีผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สิไปเอาอิหยังส่ำนั้น บาดนี้พวกไปรับเงินแสนกฐินสงเคราะห์เขา กฐินคุมื้อนี้มันบ่ได้เว้าเรื่อง สืบสานรักษาขนบธรรมเนียม วินัยประเพณีพระวินัยไว้เดะ มีแต่กฐินสร้างโบสถ์มีแต่กฐินสร้างศาลา มีแต่กฐินสร้างนั่นกุฏิรับรองสร้างโน่นสร้างนี่นะ จุดหมายใจความ ความอยากกับโฟกัสไปหาเงินติล่ะบาด ก็ตกไปเป็นทาสความอยาก จิตอันโลภะนำไปเพิ่น คำว่าจิตจิตอันเป็นลามก ถูกโลภะนำไปโลภะคือความอยาก ความอยากได้อยากมีอยากเฮ็ด เลยเสียไปแห่อยู่บาดนี้ผมแห่ผมก็บ่ได้มีเครื่องหยังเด้แห่แห้งๆเพิ่นว่า <laughs> จัดขบวนแห่กัน เออ ลงไปเล่นนำเขาเบิดนั่นน่ะ ประเพณีกฐินวัดปฏิบัติ ก็เริ่มหย่อนยานลงไปบาด เริ่มหย่อนยานลงไป พอลงไปหาเขาเพื่อจะได้เงินเขาก็เฮ็ดนำเขา เป็นพระเฮ็ดกฐินสงเคราะห์พระนานาสังวาสเนาะ ขอปฏิบัติต่างกัน ความเป็นอยู่ต่างกัน เมื่ออยากได้เงินเขาเขาก็นำขนบธรรมเนียม ที่เขาเคยเฮ็ดวางแผนไว้เขาก็มาเฮ็ดคือเฮาเฮาก็ ปล่อยเขาเฮ็ดติล่ะเขาบ่ได้เงินแสนเขา แต่ว่าโอ้เห็นแล้วน่าละอายน่า น่าสงสาร ผู้มี ผู้ตกอยู่ในสภาวะความอยากได้อยากมีอยากเป็น ป่านนี้ญาติโยมก็อ่อนซ้อนเด้แต่เป็นแบบนั้น ญาติโยมอ่อนซ้อนพระมีเงิน อ่อนซ้อนพระหาเงินเก่งนะ บุญใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้บุญใหญ่มันประกาศชักชวนปักหมุดเลขบัญชี มันบ่มีในบุญใหญ่ในพุทธศาสนา มีแต่บุญละบาป บุญใหญ่บ่มี แห่งละได้เท่าใดแห่งเกลี้ยง แห่งสะอาดสะอาด กมลสันดาน นี่บ้านเฮามีบุญใหญ่บุญน้อย บุญใหญ่ก็สร้างสิ่งของมูลค่าหลาย นั่งเว้าไลฟ์สด บุญใหญ่อานิสงส์มาก ทำถนน ราคาเป็นล้าน แจ้งรายละเอียด บุญใหญ่สร้างโบสถ์ บุญใหญ่สร้างกุฏิ ไลฟ์สดบอกเขาขาดนั่นขาดนี่ สิบวชมาเอาส่ำนี่บ่ สิมานั่งภาวนาแล้วสิเอาส่ำนี่ สิไปนั่งอิหยัง เขาอยู่ทั้งโลกเขาก็หาหาได้หลายกว่าเฮาอีก <laughs> เออ แต่ว่าเฮาบ่ได้มีความคิดจั่งซั้นเนาะ เฮาหามาพอสมควรแล้วเป็นฆราวาส อืม มีใช้มาเบิดพอสมควรแล้ว เห็นมาเบิดแล้ว อยู่หม้องใดก็ได้ ในเอเชียอาเซียนนี่บ่มีประเทศใดสิบ่ได้ไป เฮาไปมาเบิด เห็นมาเบิดแล้ว รู้จักมาเบิดแล้ว มันบ่มีทางใดมันสิเลิศส่ำทางมาปล่อยละปล่อยวาง มันบ่มีการสู้รบอันใดสิเลิศส่ำการสู้รบกับกิเลส เฮาคิดจั่งซั้นนะ จึงมั่นคงตั้งมั่นไว้ ประคับประคองเจ้าของไว้บ่ให้มันไหลไป น่าสงสาร พวกมีแต่ความอยาก คิดว่าสิเอาวัตถุสิ่งของมาสืบอายุพุทธศาสนา คิดว่าจะสิเอาอานิสงส์ในการเฮ็ดบุญใหญ่ แต่บ่คิดว่ามันผิดวินัยมันเฮาสิเป็นบุญหรือเป็นบาปก็บ่จัก ของเฮายังครองเพศสมณะ เป็นเชื้อสายของสมณะสักยะ เฮาก็สิเฮ็ดผิดออกจากฮีตจากคองเพิ่นอยู่หั่นบ่ มาคิดพิจารณาเบิ่งคักๆเด้อ หมู่เฮา ญาติโยมมันบ่ฮู้ขี้ฮู้หมาอิหยังดอก <laughs> เออ ม่วนซื่นไปนำไปจั่งซั้นนะ <laughs> เออ พระได้เงินก็หลาย คือกันกับพระไทยเทศน์อยู่ว่าซั่น ยามมื้อออกพรรษาเขาให้พระหนุ่มพระน้อยเทศน์เนาะ พระไทยก็เทศน์ เอ้า เจ้า มันพระชาวต่างประเทศขึ้นเทศน์ว่า อาตมาชอบเมืองไทย อาตมาชอบส้มตำ คนลือเบิดเมืองอุบลว่าพระฝรั่งเว้าดี <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารเด้อ สมัยก่อน คนเริ่มออนซอนชาวต่างประเทศ ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเข้ามา พอฝรั่งมาแล้ว ขายสิ่งขายของมันก็ขายได้ราคาสูง อัพราคาเจ้าของขึ้น ออนซอนนะ เห็นฝรั่งไปเห็นบ่ นายแพทย์ เราไปฝรั่ง เราเป็นฝรั่ง เราไปลงรถไฟแล้ว คนทั้งเหนือหุ้มเต็มเราตกใจ แล้วว่าเราไม่ใช่สวนสัตว์ ไม่ใช่คนป่วย มา มาล้อมรอบอะไรเราว่า บอกว่าเขาเวลาเขาสิมักเขาเด้ <laughs> เออ มาหยังล่ะ มาเบิ่ง ไปเบิ่งวัดพระฝรั่ง บ่แม่นว่าเขาสิมักเขาเด้ วัดเด้บ่แม่นสวนสัตว์ว่าสิมาเบิ่งเขา <laughs> เออ ว่าไปจั่งซั้นนะ อืม สามแท็กซี่ สามล้อ มักกรุงเทพมัก พอฝรั่งขึ้น เขาอ่อนซ้อน ได้เงินหลาย เห็นบ่คนแถวบ้านนนไปขายฟอย แถวพัทยา ปกติขายด้ามละสามสิบบาท ถ้าฝรั่งมาถามซื้อขายด้ามละร้อยห้าสิบเป็นซั่น คิดเบิ่งติล่ะ อัพขึ้นทันทีเลยนั่นนะ แท็กซี่ติดไฟแดง เพิ่นถามกัน อ้าว มึงบ่ไปส่งรถง่ายบ่ เพิ่นว่า ส่งเบิด เบิดกะแล้วค่ำมา เดี๋ยวกูส่งหมาสี่โตนี่ก่อนโรงแรมเอราวัณ เพิ่นว่า ฝรั่งนะไปส่งฝรั่ง พอส่งแล้วฝรั่งฮอดโรงแรมเอราวัณแล้ว มันเปิดประตูขึ้นเมือเลย ขึ้นโรงแรมเลย บ่สนใจว่าถามมันจะความเลย เพิ่นก็คิดว่าแต่เขาไปเอาเงินมาจ่ายเพิ่นบ่จัก รออยู่สักพักบ่เห็นมานำขึ้นไป เคาะห้องเขา เขาเปิดประตูออกมา ขอค่าโดยสาร ฝรั่งมันฟังไทยฮู้ติล่ะบาด มันมาดูแล้ว เป็นหมาไม่มีตังค์ <laughs> เดี๋ยวอาจจะได้ มันว่าแต่ก็สิฟังบ่ฮู้ ส่งหมาสี่โตนี่ก่อน เป็นหมาไม่มีตังค์ <laughs> เลยบ่ได้เงินของเขาซ้ำ เออ จังว่า เออ มาเห็นเฮาคือกัน ไม่ออก <laughs> มันซ่อน พระไทยองค์อื่นขึ้นเทศน์ มีผู้ใดบอกหา พระชาวต่างประเทศขึ้นว่า มักเมืองไทยชอบส้มตำ ลือกันเบิดเมืองอุบลพวกเพิ่นเข้าวัด เอ้ย เพิ่นเว้าดี เพิ่นเว้าดี <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าซั่นดอกเว้ย มันมักไปจั่งซั้น คนเฮามันมักของแปลกตัว แต่ของดีๆแล้วเพิ่นบ่มักดอก สิเลือกเฟ้นนั่นนะ เฮา ค่านิยมของเฮาก็มักคนไทยนี่แหล้ว มักเมืองไทย รักคนไทย ภูมิใจเกิดเป็นลูกอีสานนี่แหละ บ่ได้แล่นนำชาติตระกูลอันใดดอกนะ พระเฮาคือกัน ถ้าได้ไปอยู่เมืองนอกแล้วไปเมืองนอก โอ้ย ไม่ออกเพิ่นอ่อนซ้อน เว้าอ้างกัน คันพระกลับมาจากเมืองนอก ขึ้นธรรมาสน์บ่เว้าอิหยัง เว้าแต่เรื่องไปเมืองนอก <laughs> บ่ จักสิว่า เอ้อ เว้าอิหยังอยู่ว่า ญาติโยมเขายังไปหลายตัว เขายังบ่มาเว้าอวดกันนั่นนะ เว้าผิดเว้าถูกก็มีนะ ก็ไปส่วนที่เขาเห็นนั่นแหละ ของเขาไปเขาก็ไปในเส้นสายของผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนา พิจารณาเบิ่งนะ บ่ได้อยู่ดีปานใดหรอก ไปอยู่อีหลีก็ส่ำเฮาไปทำงานกรุงเทพนั่นล่ะ กลับมาบ้านคือจั่งผู้โก้ผู้งาม หน้าสะเบิบสะเวิม มันไปอยู่เมือง ไปอยู่กรุงเทพห้องน้อยๆ กินก็อยู่หั่น ครัวก็อยู่หั่น หม้องนอนก็อยู่หั่น <laughs> ซอกซอกคือกันนั่นล่ะ จักสิว่าจั่ง มันอุดมสมบูรณ์แล้วเมืองไทยนี่ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติ กฎหมายบ้านเมืองก็เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติ พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงด้วยธรรมวินัยก็มีเป็นแบบเป็นอย่าง ผู้ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ก็ยังเข้มแข็งในการบอกสอนลูกศิษย์ลูกหา มันสุดยอดแล้ว ทีนี้ไปไส สิไปเอานิพพานอยู่ไส <laughs> สิไปเอาธรรมะอยู่ไส พิจารณาเบิ่งคักๆนะ จังว่าโอ้ คนเฮานี่มันคิดบ่เป็นนะนะ น่าสงสารเสียเหลือเกินนะนะ อ้าว บอกให้ฟัง